โตขึ้นอยากเป็นอะไร ฮะ ถามผมเหรอ ตอนเนี้ยผมอายุ 32 ปีอะนะ ผมบอกตรงนี้เลยนะ ผมไม่รู้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรหรือโตขึ้นอยากเป็นอะไร แต่ก่อนครูก็ชอบถามนะครับว่า
อ้าวนักเรียนโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ซึ่งผมเปลี่ยนอาชีพทุกปี ตั้งแต่อ.1 ผมอยากเป็นไอ้มดแดงอ.2 ผมอยากเป็นชาวสวนชาวไร่อ.3 ผมอยากเป็นตำรวจป.1 ผมอยากเป็นหมอ จนตอนนั้นความฝันน่ะมันมั่วไปหมด ปกตินะครับคนเราจะชอบแนะนำว่าเฮ้ยให้ไปทำในสิ่งที่ชอบ นั่นแหละครับปัญหาคือผมชอบนอน แม่งหาเงินไม่ได้ ผมชอบเล่นเกม แต่ผมก็เล่นกาก ผมชอบกิน แต่รีวิวไม่ได้เพราะผมเป็นคนลิ้นจระเข้กินอะไรก็อร่อยไปหมด สรุปคือสิ่งที่ผมชอบเนี่ยทำเป็นอาชีพไม่ได้สักอย่าง ทุกวันนี้ผมทำงานเป็นวิศวกรครับ อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีหัวหน้าที่ดี แต่ถามว่าผมชอบงานที่ผมทำไหม ก็ เฉยๆ ไม่ถึงขั้นแบบทำงานทำงานทำงาน งานน้อยไป เอางานมา เอางานมาอีก ผมชอบคำพูดหนึ่งของท่านชัชชาติมากนะครับ ที่เขาเคยกล่าวไว้ในพอดแคสต์ของ Secret Sauce ว่า อย่าไปกังวลเรื่อง passion มาก ผมเชื่อว่างานในโลกนี้ไม่มีพอสำหรับ passion ของทุกคน มันโชคดีมากเลย ถ้าคุณหางานที่ตรงกับ passion แต่ถ้าไม่ตรง อย่าไปคิดอะไร งานคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตรอด passion ไปหาเอานอกงานได้ ผมฟังแล้วแบบเจี๊ยโคตรจริง เราไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งที่ชอบมาทำเป็นงานก็ได้นี่หว่าสำหรับใครนะครับที่ได้มีโอกาสทำสิ่งที่ชอบเป็นงาน ยินดีด้วยครับ คุณโชคดีมากๆ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานตามที่ฝันไว้ อย่ารู้สึกแย่เลยครับยังมีความสุขรออยู่ข้างนอกเวลางานอีกเยอะก็ไปทำสิ่งที่ชอบนอกเวลางานก็ได้ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าชอบอะไรหรืออยากเป็นอะไร จับมือครับ เราคือเพื่อนกัน ค่อยๆ ตามหาความฝันต่อไป หรือถ้าหาความฝันไม่เจอ ก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำก็พอ ถ้ามีน้องๆนะครับที่ยังเรียนอยู่แล้วมาดูคลิปนี้ ก็อยากจะบอกน้องๆครับว่าค่อยๆค้นหาตัวเองไปนะครับ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ให้เวลาตัวเองได้ลองทำหลายๆ อย่างดู ไม่แน่ว่าเราอาจจะชอบสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดก็ได้ และนี่คือข้อความจากผมครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยฮานะครับ แต่ว่ารู้สึกอยากทำคลิปนี้ขึ้นมามาก ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย